ดังนั้นยกเอง แอบใส่นิดกาโม เอา หอบกระเลิกกระล่าเชแม่
ร้องเพลงยังไม่ได้ดูอายุเลยเนาะ
โอ้ นี่ก็จะไปไหนนั่นก็ปิดอะไรนะแม่ แม่แม่แม่
มึงนี่มันบ้านนอกตกข่าวนี่กูจะบอกอะไรให้นะไอ้ไทย ก็ตอนนี้ พ่อบุญทุ่มเนี่ยเขาเนี่ยไปอยู่ในเมืองได้ดิบได้ดีเป็นถึงราชโอรสเจ้าแล้วรู้หรือเปล่าโว้ย
โอ้แม่จะรู้กับแกอีก
อ่ะแล้วไม่บอกกูอ่ะ
อ๋อฉันก็ดีใจที่บอกแกวันนี้แหละฉันจะชวนแกไปหาน้องด้วย
แน่แน่แน่มึงไม่ต้องเลยกูไปของกูคนเดียวมึงไงอยู่บ้านก็บ้านเลยมึงไงทะเลาะทะล่า
แน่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 
อุ้ยกระเบิกกระเบิ้ลเดินไป
แกนี่จริงเลยไม่เอาอะฉันไม่ไปด้วยโอ้ยดูสิ แหมจะเข้าเมืองใส่สายเดี่ยวใช่นะ
อ้าวไม่ได้แล้วเดี๋ยวพ่อบุญทุ่มเขาเห็นนะเขาจะได้ภูมิใจว่าแม่น่ะสวย
ไป ตกลง
แต่มึงก็สัญญานะ
ยาแล้วเราไปเถอะนะ
ห้ามกระเบิกกระเบิ้ลให้กูอายนะ
เอาเถอะนะ ไว้เข้า เรียบเดินตาม